โอเค วันนี้เราจะมารีวิว Andrea Play Cube กันนะคะ ก็นี่เลยจะมี Andrea นะคะ แล้วก็จะมีน้องตัวนี้นะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ชื่อแล้วอีกอย่างคือเราไม่รู้ว่าน้องเป็นตัวอะไรด้วยนะ เพราะว่าน้องเนี่ยให้เป็นตัวแฮมสเตอร์ก็เป็นไม่ได้เพราะไม่มีหนวด แล้วก็จะเป็น kangaroo ก็เป็นไม่ได้นะคะ เพราะว่าหูไม่เลี้ยว แล้วก็ไม่มีกระบับหน้าท้อง คือน้องเนี่ยเป็นได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะเนาะใช่หูน้องเป็นหมีก็ได้ หูน้องเป็นได้หลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็คือคุณแอนเดรียนะคะ เขาจะสอนน้องในวิชาฟิสิกส์บวกเลขนะคะ ซึ่งมันก็คือวิชาอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มีการสอนจริงนะคะ อุ๊ปส์ อันนี้เราต่อน้องเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อันนี้จะเป็นโซนแรกนะ จะมีแอนเดรียนอน มีกระดาน แล้วก็สมุดนอน แล้วก็จะมีเป็นปากกานะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะนะคะ จะมีเป็นน้ำยา นี่เราถอดออกมานะ น้ำยาหายไปไหนแล้ว ก็จะเป็นน้ำยานะคะ แล้วก็จะมีเป็นตะกร้อค่ะ มีไฟตรงนี้นะ คือมันจะน้ำยาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ ใส่เข้าไป สีมันสวยมรกตมากเลยทุกคนดู ใครที่เล่นชุดอันตกรอบที่หนึ่งแล้วนะ ใครที่เล่นชุดแอนเดรียเนี่ย จะรู้ว่าปัญหามันคือไอ้เสาเนี่ย มันหลุดบ่อยมากเลยค่ะทุกคน คือแบบโดนหลุดแหละ นั่น pass away รอบที่หนึ่ง คือมันนอนหลุดง่ายมากเลยค่ะ แล้วเวลาจะต่อกลับเข้าไปนะ ให้เราดึงออกมาทั้งฐานเลยนะ หลุดแหละ เดี๋ยวไปต่อกันนะ โอเคนะ อันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งนี้นะ เดี๋ยวจะถอดฝั่งนี้ออกมาให้ดูนะ ฝั่งนี้ก็จะมีเท่านี้นะ แล้วก็จะเป็นฉากหลัง นี่มีแค่นี้ แล้วก็จะมีข้างบนนี้เป็นกระดาน ใส่เข้าไป วิธีการใส่นะ อุ๊บสองแล้วนะ วิธีการใส่มันจะมีคล้ายๆเป็นแบบเม็ดๆอยู่ข้างหลัง เราก็ติดกับเม็ดๆที่อยู่ตรงข้างหลังนะคะ ติดเข้าไป จากนั้นเราก็กด แล้วไม้ก็จะหลุดแบบนี้นะ โอเค ช่างไม้มันก่อน ก็อันนี้จะเป็น Andrea Play Cube ของเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ถ้าใครอยากให้ดูเราแกะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้แอนเดรียและหนูขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ